ว่าช็อกตาตั้งนะ มวยเขมรนะ กุนขแมร์แพ้คาบ้านนะ โดนไทยเจาะยางเข้าไปนะคะยางแตกต่อหน้า นักมวยเทียโก้ แล้วก็รองประธานสหพันธ์มวยเขมรสเลจันทรนะ ถึงกระดิ้นเลยออกแนว แต๋วแตกร้องกรี๊ดรับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดไปดูในคลิปค่ะ ออกลูกงอแงละค่ะนายสเลจันทรนะ ประธานอะไรสักอย่างของของสมาพันธ์กุนขแมร์เนี่ยแหละค่ะ ก็ออกมาโวยวายนะคะ ที่มีมวยของตัวเองพ่ายแพ้ให้กับแซมมี่อะไรนะ แซมมี่บัญชาเมฆอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ชนะไปนะ นี่คุณผู้ชมดู ตัวเองนะออกลงโพสต์ลงเพจลงเฟซบุ๊กนะว่า ไปดูไปดูการเตรียมงานอะไรสารพัดอย่างนะเออไปดูการแข่งขันเนี่ย มันโพสต์ว่าไงมันบอกว่ามาดูความเรียบร้อยนะ ของการแข่งขันทักษะมวยกุนขแมร์ที่เสียมเรียบนะ อยากจะส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมรไปอีกขั้นนะ การพบกันระหว่างอะไรเชงโนละไวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยกับแซมมี่อ่าเบนจามินอะไรจะเกิดขึ้นที่เสียมเรียบเร็วๆนี้นะ ถึงแม้ว่ามันพูดนะก่อนจะชกนะ ถึงแม้ว่าละไวจะแพ้หรือชนะ ฉันก็จะพาละไวเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ชิงแชมป์โลก อืม ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็จะให้เงินสนับสนุนเขาหนึ่งพันอ่า เพื่อสนับสนุนน้ำใจนักกีฬาประมาณนี้นะก็มัน Google มันแปลก็แปลสับสนไปนิดนึงนะ พอขึ้นชกเป็นไง แพ้แพ้มวยไทยนะโดนโดนเจาะยางนะ ยางแตกนะ ต่อหน้าต่อตามันแล้วก็อะไรไอ้นักมวยไอ้ทรยศเทียโก้นะ ที่ว่าไปเทรนน่ะนะโดนมวยไทยเตะเจาะยาง ยางแตกพ่ายแพ้ไปเท่านั้นแหละค่ะ ออกลูกงองแงออกลูกโอ้โหรับไม่ได้นะ ก็ บอกว่าการแข่งขันเนี่ยจัดขึ้นมาได้ยังไง เออ ถ้าเกิดว่านักมวยบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าในนาม อ่าของประธานเขาเนี่ยหลังจากการแข่งขันของซึงละวายกับนักชกชัยในฐานะรองประธานเขาเป็นรองประธานสหพันธ์มวยเขมร ผมรับรายการนี้ไม่ได้จริงๆดีย้ำนะเมื่อกี้บอกว่าไปสังเกตการไปอยู่ในเหตุการณ์เห็นดีเห็นงาม กับเขาหมดทุกอย่างพอตัวเองแพ้บอกว่ารับไม่ได้จริงๆอ่าและเหตุผลคืออะไรเขาบอกว่าหนึ่งนะการแข่งขันทำไมถึงมีอะไรสองนัดสามนัด อ๋อเขาบอกว่าสองคู่นั่นแหละชกไปแค่สามยกเออแล้วทำไมเชงละวายต้องแข่งเพิ่มเป็นห้ายกเออ แล้วก็มีวินาทีที่เชงละวายต้องได้ทำอ่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ เขาเรียกอะไร น็อกเอาท์อะไรเนี้ยตัดผู้เล่นไทยในรอบสองนะทำไมกรรมการถึงหยุดฝั่งไทยไม่ยอมให้เชงละวายทำอ่าคะแนนทำจัดการได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ยอมให้เชงละวายเนี่ยจัดการคู่แข่งอืม และอีกข้อที่สามก็คือเหลือเวลาการแข่งขันซีเกม อีกอ่าเท่าไหร่อ่ะยี่สิบกว่าวันก็จะถึงการแข่งขันซีซีเกมนานาชาติจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าผู้เล่นบาดเจ็บไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบอ่ะตอนเขายังไม่แข่งไม่พูดล่ะอ่ะไปไปตรวจความเรียบร้อยโอไปเชียร์ไม่ว่าพูดอยู่นั่นแหละว่าเขาจะชนะหรือแพ้ก็จะเป็นกำลังใจให้พอแพ้มาโวยวายหาคนรับผิดชอบใครให้จัดถ้าจัดแล้วนักมวยบาดเจ็บนะก่อนการแข่งขันนานาชาติใครจะรับผิดชอบอ่ะแล้วตอนแรกทำไมไป ไปเห็นดีเห็นงามให้เขาชกอ่ะ คือมันย้อนแย้งไงไอ้สเลดเนี่ยมันคือมันตอแหลมไงคุณผู้ชมนะกะว่าจะชนะกะว่าจะโกงนิ่มๆไงโดนเจาะยางยางแตกมันชนะน็อกคาตาเห็นเห็นโกงไม่ได้โกงไม่ได้ทำไง ออกแนวงองแงออกแนวรับไม่ได้นะ ถ้าเกิดข้าเขาไม่น็อกอย่าหวังว่าจะชนะต่อให้มึงจะทำหมัดร้อยหมัดเขมรออกสองหมัด ไทยก็แพ้ถ้านับคะแนนนอกจากจะน็อกเนี่ยขนาดน็อกเตะยางแตกขาตาชัดๆเนี่ย ยังมันยังบอกว่ามันรับไม่ได้นะดีนะมันยังไม่บอกว่าไทยโกงมันอืมนะ มันบอกว่าเหลือเวลาการแข่งขันนานาชาติอีกยี่สิบวันถ้านักมวยบาดเจ็บอ่ะใครจะรับผิดชอบอืมนะนี่มันคือหน้าตาของคนทั้งประเทศเขมรเลยนะอืมอ่า ก่อนซีเกมที่จะมาถึงอ่ะสงสัยว่าอ่า ใครจะรับผิดชอบถ้านักมวยบาดเจ็บรบกวนตอบคำถามด้วยนะเออ และกันนี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะแล้วก็เขาก็คอมเมนต์ว่าไง เดี๋ยวจะเปิดสืบสวนให้ ข้างหลังนะทุกคนเออสืบสวนอะไร คือนักมวยมึงโดนตีนไงคะโดนตีนแพ้มึงจะสอบสวนอะไรสอบสวนเรื่องคนของมึงก็สืบสวนไปเถอะนะที่แน่ๆน่ะ มวยมึงแพ้ก็คือแพ้นะ อืม และบางคนก็พูดทำนองว่านักมวยค่ะอ่าล้มมวยนะนักมวยของเขมรนี่ล้มมวยเนี่ยประมาณว่า เขมรมีคนขายไอเดียเยอะแยะประเทศเราถึงตกอยู่ในอันตรายนับถือหัวใจขององค์คุณผู้ยิ่งใหญ่เออ ผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะความอ่าจริงที่สุดครับพี่เออนะนี่มีคนคำให้กำลังใจคุณเสลดร้อยเปอร์เซ็นต์พูดถูกเลยลุงเออนี่คือคอมเมนต์เขมรนะอืม ก็ พวกเขาไม่เคยต่อสู้อะไรเขาไม่รู้เนี่ยเออนี่นะแล้วก็ดูพวกจัดงานกีฬาสีเอาแต่เงินไม่คิดถึงอนาคตของประเทศอ๋ออืม ก็คิดถึงอนาคตของประเทศไงกะจะเอามวยไทยเข้าไปโกงเผอิญโดนมวยไทย เจาะยางแตกซะก่อน แซมมี่อาจจะไม่ได้ขายตัวไงเขาเลยให้ ขายตีนแทนเนี่ยเออมันก็เลยแพ้นะอืม ก็ นี่ขนาดไปชกบ้านเขา กรรมการเขาเวทีเขานะคุณผู้ชมนะ เขาชนะเขาใสๆชนะแบบน็อกเนี่ยนะ เขายังไม่ยอมรับชัยชนะของไทยเลยเนี่ย เห็นไหม แต่เขาบอกว่าไงอีกโพสต์หนึ่งเพิ่งจะโพสต์ไปนะเขาบอกว่าในนามของชาวเขมรสิบห้าล้านคนนะขอประกาศว่าเชิงละวายแพ้ในการแข่งขันที่ผิดปกติอืมแต่ในใจชาวเขมรทั่วประเทศเชิงละวายชนะนัดนี้ไปแล้วไหนไหมต่อให้มึงน็อกมันจนสลบคาตีนน่ะมันก็ยังไม่ยอมรับชัยชนะของคนไทยอยู่ดีเพราะฉะนั้นจะไปชกเพื่ออะไรอะ ไปชกบ้านเขาน่ะปิดประตูชัยชนะเลยต่อให้ชนะแบบเนี้ยแบบแซมมี่เนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมรับเขาก็หาว่าโกงเขาก็หาว่ากรรมการเนี่ยตอนนี้มาบอกว่า กรรมการทำไมกีดกันไม่ให้เชิงละวายทำคะแนนไม่ให้เผด็จศึกคู่แข่งเออเห็นไหมมันก็พูดอย่างนั้นไปอีกนะ เนี่ยผลการแข่งขันครั้งนี้นะเป็นที่ยอมรับไม่ได้ของชาวเขมรทั้งประเทศฉันจะเปิดการสอบสวนเนี้ยเพื่อหาความยุติธรรมให้กับเชิงละวายนักกีฬาและนักกีฬาคนอื่นๆสอบสวนเนี้ย ให้เชิงละวายและก็นักกีฬา คนอื่นๆให้ได้รับความยุติธรรมนะ ฉันจะไม่สามารถยืนดูความอยุติธรรมที่ทำกับผู้เล่นกัมพูชาได้อืม โปรดอย่าทำให้ผู้เล่นเป็นทาสของคุณผู้เล่นฝึกหนักเหนื่อยและเมื่อแข่งในสังเวียนได้รับบาดเจ็บเช่นปากแขนขาแตกทำไมคุณถึงทำธุรกิจกับผู้เล่นคนนี้เออ กีฬา เป็นเรื่องความสงบสันติสุขของผู้เล่นแต่ในเวลาเดียวกันเราต้องช่วยกันไม่ใช่ติดสินบนโกงหรือดูดเลือดเพื่อผู้เล่นเพื่อโชคลาภด้วยความเคารพจากผมเสรจันทรเออเห็นไหม ว่าเขาไปนั่น ประมาณว่าอ่าทำการ ล้มมวยมันจะล้มได้ไงถ้านักมวยมึงน่ะ ไม่ยอมสมยอมด้วยนี่ กรรมการเขาจะล้มได้ไหมกรรมการเขาให้มึง อ่า เขาไปเตะแทนเหรอเออใช่ไหมคุณผู้ชมคิดว่าไง สันดานเขมรเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ยอมรับจัดโกงอย่างเดียวนะมันป่วยการและที่มวยไทยจะไปชกด้วยป่วยการจริงๆป่วยการที่ คนไทยจะไปให้ราคามันอันนี้ก็ ถามว่าป้าทำไมทำข่าวมันเพื่ออะไรก็เพื่อให้เห็นสันดานที่แท้จริงของมันนั่นเองว่ามันเองต้องการที่จะใช้มวยไทยเป็นบันไดเหยียบขึ้นไปสู่ดวงดาว นะ เมื่อใดก็ตามที่มันพ่ายแพ้มันจะไม่ยับยอมรับผิดชอบแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าชัยชนะไม่เด็ดขาดไม่สะเด็ดน้ำแบบเนี้ยมันก็พร้อมโกงเอาคะแนนเราทุกคนนะ ไม่รู้แหละว่าสุดสาครเนี่ยจะชกแบบไหนเป็นยังไงแต่ที่รู้ๆก็คือแพ้นะเพราะว่าไม่ได้ป้าไม่ใช่คนดูมวยแต่ไม่เห็นด้วยกับการที่ไปชกถามว่าแซมมี่ถูกทำถูกไหมที่ไปชกก็ไม่ถูกแต่ถามว่าก็ยังดีกว่าพ่ายแพ้กลับมาชนะกลับมาเนี่ยเห็นว่าแม้ชนะกลับมาเขาก็ไม่ยอมยังไม่ยอมรับชัยชนะของเราอยู่ดีนะ ถ้าถ้าสมมติว่าชนะไม่ได้ชนะน็อกนี่ยิ่งเขายิ่งว่าโกงนะขนาดชนะเตะเจ็บยางแตกให้เห็นเห็นในน็อกยกสี่เนี่ยคือมันจะชกแค่สามยกเออทำไมต้องมียกสี่ยกห้าประมาณนั้นน่ะมันคาใจอ่ะ กติกาของพวกมึงเวทีของพวกมึงมึงจัดกันเองกรรมการก็คนของมึงเวทีก็คนของมึงผู้จัดงานก็คนของมึงมึงไปคุยกันเองอืม อย่ามางอแงนะอืม แล้วคนนี้บอกว่า หายากนะที่จะเจอคนที่ดีมีความคิด รักชาติบ้านเมืองแบบท่านเออเออเรายืนหยัด ด้วยคำพูดของท่านสนับสนุนพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านี่คือคอมเมนต์ของคนเขมรนะก็แห่ไปทัวร์ลงอ่าเพจของนายเสดจันทรนะป้าก็พูดได้แล้วเขาเป็นรองประธานสหพันธ์มวยเขมรคือด้วยความที่ว่าเราไม่ได้จะสนใจมันไม่ได้มีอยู่ในสายตาที่ทำขึ้นมาก็เพราะ รักหวงแหนอยากปกป้องมวยไทยอันนี้แหละค่ะก็คือเอามาให้ดูว่า ความคิด จิตใจของเขมรน่ะมันเป็นยังไงนะ ก็ นอกจากจะเคลมแล้วยังขี้โกงอีกนะ คนพวกนี้นะวันนี้ก็ทัวร์แหละค่ะมาลงเพจคุณป้านะคุณป้าก็ไม่ได้ย่อท้อหรอกค่ะมาเถอะขอให้มานะไม่เป็นไรหรอก เพื่อ ศักดิ์ศรีของคนไทยอยากขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนนะที่ช่วยปกป้องป้าช่วยคอมเมนต์ตอบโต้เขมรแทนป้าป้ารักทุกคนเลยค่ะก็ขอบพระคุณลูกเพจทุกคนที่กดติดตามให้กับป้าทั้งช่อง YouTube และก็เพจ Facebook นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ จากลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้มาสองรอบเพราะว่าอยากจะพูดเรื่อง มวยไทยกับมวยกุนขแมร์นี่แหละค่ะขอบพระคุณที่รับชมนะคะกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสวัสดีค่ะ